จริงอยู่ค่ะที่ช่วงนี้เก้าอี้ ergonomic ออกมาเยอะมากๆ แล้วก็จะเน้นออกแบบโดยคำนึงถึงหลักสรีรศาสตร์ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเก้าอี้ทุกตัวเนี่ยจะเข้ากับสรีระของทุกคน บางรุ่นอาจจะเหมาะกับคนตัวเล็ก บางรุ่นเหมาะกับคนตัวใหญ่ แล้วก็ยังมีปัจจัยอื่นๆ ที่ต้องมานั่งดูควบคู่กันไปอีก คลิปนี้เฟซอาจจะเปิดหัวคลิปมาแบบเครียดๆหน่อยเนาะ แต่อย่าเพิ่งปิดหนีกันไปค่ะ เพราะเฟซจะมาแนะนำสาม trick วิธีเลือกเก้าอี้ ergonomic พร้อมกับรีวิว Bwell Astrid ตัวนี้ไปพร้อมๆกัน จะมี trick อะไรบ้างแล้วก็เก้าอี้ตัวนี้น่าสนใจแค่ไหนไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อมกันได้เลยค่ะ ขอเวลา สิบ วิถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์ของเฟซอยากสนับสนุนสามารถกด Super Thanks ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแถมยังได้คอมเมนต์เท่ๆแบบนี้ด้วยหรือจะมาเป็นชาวข้างรักกันป้ายยาก็สามารถกดแล้วมาจอยกันได้เลยจบการขายตรง bye สำหรับใครที่เพิ่งมารู้จักแบรนด์ Bwell นะคะ จริงๆแบรนด์นี้เนี่ยค่อนข้างดังเรื่องของเครื่องฟอกอากาศ แล้วก็ทางแบรนด์ Bwell ก็ยังมีสินค้าอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับด้านสุขภาพรวมไปถึงว่าตอนนี้ก็มีเก้าอี้ ergonomic ให้เลือกหลายรุ่นหลายสไตล์ค่ะ แต่ถ้าเกิดใครเข้าเว็บไซต์ไปแล้วโอ้โหมันเลือกไม่ถูกจริงๆ หรือเจ้า Bwell Astrid ที่เราเอามารีวิวในคลิปนี้เนี่ยจะเหมาะกับคุณหรือเปล่า เราก็ลองไปฟังแต่ละ trick พร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มกันที่ trick แรก การจะเลือกเก้าอี้ ergonomic สักตัวเนี่ยสิ่งแรกที่เพื่อนๆต้องรู้ก็คือเก้าอี้รุ่นนั้นเนี่ยรองรับน้ำหนักได้เท่าไหร่ บางรุ่นก็จะรองรับได้แค่หนึ่งร้อยกิโลหรือเยอะหน่อยก็หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลบางคนอาจจะมองเรื่องแค่น้ำหนักตัวเอง แต่ค่านี้ก็ยังบ่งบอกถึงความแข็งแรง ยิ่งรองรับน้ำหนักได้มาก ก็ยิ่งลดความเสี่ยงความเสียหายในการใช้งานหนักๆได้เป็นอย่างดีค่ะ หรือบางครั้งที่มีน้องๆหนูๆชอบมานั่งตักนะคะ จากลำพังน้ำหนักตัวเราอาจจะอยู่ประมาณ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แต่ถ้ามีน้องๆมานั่งตักเรานั่งเล่นด้วยกัน ก็ต้องรองรับน้ำหนักที่เยอะมากขึ้นตามไปด้วยค่ะ แล้วก็ในเจ้า Bwell Astrid ที่เฟซหยิบมาในวันนี้เนี่ยก็สามารถรองรับน้ำหนักได้มากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเลยนะคะ เอาจริงถือว่าเยอะมาก แล้วก็น่าจะเยอะที่สุดเท่าที่เฟซเคยรีวิวเก้าอี้มาเลย เพราะฉะนั้นเรื่องของความแข็งแรงค่อนข้างจะครอบคลุมการใช้งานค่ะ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของความลึกความกว้างของตัวเบาะนั่ง ถ้าตัวเบาะนั่งลึกจนเกินไปเราก็จะไม่สามารถนั่งพิงหลัง แล้วก็จะทำให้หลังงอได้เนาะตอนขณะใช้งานเป็นนาน รวมไปถึงว่าความกว้างของตัวเบาะค่ะ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันเหมาะกับเรื่องของคนตัวใหญ่ที่ต้องการใช้พื้นที่นั่งเยอะๆ เรื่องความกว้างนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญเช่นเดียวกัน แต่ในรุ่นนี้เนี่ยเฟซมองว่าค่อนข้างออกแบบมาได้ขนาดพอดี ไม่ว่าจะเป็นคนตัวเล็กหรือว่าไซส์กลางๆนะคะ ผู้ชายสูงประมาณ หนึ่งร้อย เจ็ดสิบ หนักประมาณ หกสิบ กว่าๆก็สามารถนั่งได้ หรือผู้ชายที่หนักเกือบเกือบร้อยโลก็สามารถนั่งได้ไม่รู้สึกอึดอัดค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเฟซก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปนั่งจริงดูก่อนเนาะ ทาง Bwell เขามีโชว์รูมให้เพื่อนๆสามารถลองไปนั่ง test ก่อนได้ค่ะ ถัดมา trick ที่สอง การดีไซน์และวัสดุ หากใครเป็นสายแต่งห้องเนี่ยเฟซว่าเป็นอีกจุดที่สำคัญมากๆ เพราะเราเลือกซื้อเก้าอี้ดีๆทีนึงก็ต้องใช้งานไปยาวๆอีกหลายปี ถ้าดีไซน์ไม่ถูกใจก็คงแบบไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่เนาะ อย่างในรุ่น Astrid นี้ค่ะก็จะออกแบบมาสไตล์แบบมูจิหน่อยๆ มีความแฝง modern และที่เรามารีวิวเนี่ยจะเป็นสี Special Color นะคะ ก็คือเน้นโทนขาวที่พนักพิงศีรษะเบาะนั่ง พนักพิงหลังจะเป็นโทนสีเทา โครงสร้างพลาสติกด้านหลังเป็นสีขาวตัดด้วยที่พักแขนสีดำ หลักๆในเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นโทนสีที่สามารถเข้าได้แทบกับทุก desk set up เลยนะ และนอกจากนี้ก็ยังมีรุ่นแบบ all black มาด้วยนะคะ ก็คือเป็นดำล้วนตามรูปนี้เลย จากการใช้งานมาที่ประทับใจเป็นพิเศษก็คือที่รองคอรุ่นนี้ให้มาไซส์ใหญ่ค่ะ แล้วก็ยังโค้งรับกับตัวคอบ่าไหล่ได้ดีมากๆ โดยบริเวณด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็นวัสดุโฟมนุ่มๆนะคะ หุ้มด้วยผ้า ส่วนพนักพิงหลังค่ะจะเป็นแบบผ้าตะข่าย แยกโครงสร้างซ้ายขวา ทำให้มีความยืดหยุ่นเวลาเราขยับตัวไปมา สมมุติเราเอี้ยวตัวไปเพื่อจะหยิบของ พนักพิงหลังก็จะเอียงตามแผ่นหลังของเราไปด้วย ลดความตึงของกล้ามเนื้อนั่นเอง ส่วนบริเวณตรงกลางค่ะก็จะเป็นร่องเอาไว้รองรับกระดูกสันหลัง feeling การใช้งานเนี่ยมันจะไม่ได้นุ่มมากนะคะ เพราะจะมีเรื่องความแข็งจากขอบพลาสติกที่มาดังอยู่ตรงกลาง แต่ก็จะได้ประโยชน์เรื่องของการช่วยล็อกให้เรานั่งหลังตรงตลอดเวลา ซึ่งเป็นท่าที่ดีต่อสุขภาพมากๆ ถัดมาที่บริเวณที่วางแขนค่ะ รุ่นนี้จะใช้เป็นวัสดุ พี ยู มีความยืดหยุ่นประมาณนึง อาจจะไม่ได้นุ่มเท่าแบบฟองน้ำหรือว่าโฟมนะคะ แต่จะได้เรื่องของความทนทานแล้วก็สามารถทำความสะอาดได้ง่าย และตัวของเบาะรองนั่งค่ะ บางแบรนด์เนี่ยอาจจะมีใช้ด้านในเป็นฟองน้ำเนาะ ข้อดีคือมันราคาถูกนุ่ม แต่ว่าใช้ไปนานๆจะไม่ค่อยทนสักเท่าไหร่ค่ะ หลังๆเก้าอี้ ergonomic ส่วนใหญ่ก็จะขยับมาใช้เป็นโฟม ไม่ก็ผ้าตะข่ายกันมากกว่า อย่างตัวนี้เนี่ยก็ยังเป็นวัสดุโฟมด้านในหุ้มด้วยผ้านะ จากเท่าที่ลองใช้งานมาก็ชอบแบบนี้ที่สุดค่ะ เพราะได้ความนุ่ม แล้วก็ยังซับแรงกดทับได้มากกว่า แต่ข้อสังเกตถ้าเกิดเราอยู่ในห้องร้อนๆนะคะ มีเหงื่อออกมันอาจจะเกิดคราบที่ตรงตัวเบาะได้ ต่อมาในเรื่องของฐานล้อ ตอนนี้ในตลาดที่เพื่อนๆจะเห็นกันก็คือมีวัสดุไนลอน แล้วก็อลูมิเนียม วัสดุไนลอนจะได้ข้อได้เปรียบเรื่องของความเบา แต่ว่าอย่างของ Bwell ที่เขาเลือกใช้ค่ะจะเป็นขาอลูมิเนียมแทบทุกรุ่นเลย ก็คือเน้นแข็งแรงทนทานสูง หากเรามีฐานที่ดีเนี่ยยังไงมันก็แข็งแรงอยู่แล้วเนาะ รวมไปถึงว่ารุ่นนี้เนี่ยก็ยังมีรองรับมาตรฐานสากลด้วยนะคะ สามารถใช้ได้ยาวๆสบายใจได้เลย แต่นอกจากเรื่องความแข็งแรงค่ะ ก็จะมีข้อสังเกตตรงที่น้ำหนักมันจะเยอะนะทุกคน หากใครที่มีบ้านอยู่ชั้นสามชั้นสี่ก็ต้องยกกันสะบัดอยู่ เวลายกย้ายเนี่ยจะลำบากสักนิดหน่อยนะคะ แต่หากใครไม่ได้ย้ายบ่อยอันนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสมากนะ ส่วนข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งขณะใช้งานค่ะ บริเวณใต้โครงล้อเนี่ยมันค่อนข้างคมนะทุกคน ถ้าเกิดใครเอาเท้าเข้าไปเนี่ยอาจจะมีเจ็บได้เลย อันนี้ก็แอบเป็น feedback เล็กๆนะคะ ลองไปปรับแก้ไขอย่างเช่นแบบตะไบให้มันดูไม่คมสักเท่าไหร่เนาะ หากใครซื้อไป แล้วรู้สึกว่ามันคมเกิน สามารถหาซื้อกระดาษทรายมาขัดลบคมได้ค่ะ และที่สุดท้ายจะไม่เป็นเก้าอี้ ergonomic ไปไม่ได้ ก็คือเรื่องของการปรับแต่งให้เข้ากับสรีระร่างกาย ยิ่งเก้าอี้ตัวไหนสามารถปรับให้เข้ากับตัวเราได้มากที่สุดเนี่ยก็จะ support การนั่งของเราได้ดีมากยิ่งขึ้น อย่างในรุ่นนี้ค่ะก็จะสามารถปรับความสูงของตัวเบาะขึ้นลงได้ สามารถปรับพนักพิงหลังให้เอนนอนลงได้ หรือว่าจะเลือกเป็นระดับขั้น สาม ขั้น สามารถปรับความสูงของพนักพิงได้ สาม step เพื่อจะได้มา support บริเวณหลังล่างของเรามากที่สุด ส่วนตัวแขนเนี่ย อันนี้ก็มีตั้งแต่แบบ สาม ดี สี่ ดี หก ดี แล้วแต่เทคโนโลยีเนาะ ในรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็น สาม ดี ก็คือ สาม ทิศทาง สามารถกดปุ่มด้านใต้เพื่อปรับขึ้นลงได้ค่ะ แล้วก็ยังสามารถหมุนซ้ายขวาเลื่อนหน้าหลัง ตรงนี้ก็สามารถปรับตำแหน่งให้เข้ากับโต๊ะที่เรานั่ง หรือว่าบริบทการใช้งานของเพื่อนๆได้เลย และปิดท้ายกันด้วยที่รองคอค่ะที่เฟชอวยไปแล้วก็ขอกลับมาอวยอีกรอบ เพราะเขาให้มาแบบ ทู ดี Headrest ถ้าใช้เดิมๆเนี่ยมันก็ยังไม่ตรงจุดเพื่อนๆก็สามารถปรับขึ้นลงแล้วก็ยังก้มเงยได้อีกด้วยสำหรับการปรับแต่งในรุ่นนี้เนี่ยจะไม่ได้ advance มากนะคะ แต่ถือว่าฟีเจอร์จำเป็นให้มาครบ ถ้าเทียบกับบางรุ่นทั้งแพงกว่าถูกกว่าก็จะมีการรองรับ customize เพิ่มเติมค่ะยังไงก็ลองไปดูสเปคเพิ่มเติมจากทาง Bwell กันได้นะ มันยังมีเก้าอี้ตัวอื่นที่อาจจะเหมาะกับเพื่อนๆมากกว่านี้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง trick ที่แบบลองไปตัดสินใจกันดู ถึงแม้ว่าเจ้า Bwell Astrid อาจจะแต่งได้ไม่เยอะเท่าบางรุ่น แต่เรื่องของการรองรับน้ำหนักการ support หลังค่อนข้างโดดเด่นกว่ารุ่นอื่นๆมากๆค่ะ และนี่ก็จะเป็นสาม trick ที่เอามาแนะนำวิธีการเลือกเก้าอี้ ergonomic นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจเก้าอี้ Bwell Astrid ในคลิปนี้ก็สามารถไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปนะคะ เฟซแปะไว้ให้แล้วเรียบร้อย ราคาแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยจะไม่เท่ากันเนาะ ส่วนใครที่เข้าไปดูแล้วโอ้โห ราคาค่อนข้างสูงนะ เฟซก็แนะนำให้กดสั่งซื้อตอนช่วง Double Day หรือว่า Mid Month อะไรต่างๆ แต่นั่นแหละราคาที่สูงเขาก็มี service พิเศษ เพราะว่ารุ่นนี้รับประกันให้เลยค่ะ สาม ปี ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนขาเก้าอี้ล้อโช้คปรับระดับ ถ้ามีปัญหาสามารถติดต่อทางแบรนด์ได้เลย ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้กันไปนะคะ หากใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย